Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
สวัสดีครับวันนี้น้องโฟจะมารีวิวมอเตอร์ Tamiya ครับ
มอเตอร์สีอะไร
มอเตอร์สีดำ
สีดำนะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าสีดำเนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับ เพราะว่าพี่ที่ร้านนี่พี่ที่รางเนี่ยครับที่เรามาเล่นนะที่เขาแนะนำก็คือเป็นสีฟ้าสีดำสีส้มใช่ไหมแรงขึ้นมานะเดี๋ยวเราซื้อตัวนี้แรงขึ้นมาหน่อยนะเป็นรถเดิมๆเนาะมอเตอร์เดิมก็
อันนี้มอเตอร์พังเรียบร้อย
ไหม้ไปแล้วมอเตอร์เดิมพังไปเรียบร้อยแล้วนะอ่ะ
วิ่งหลายรอบจัดพังแล้ว
เดี๋ยว ให้น้องโฟนลองเปลี่ยนนะแล้วเดี๋ยวเราไป test กันดูว่าจะแรงขนาดไหนนะครับเปลี่ยนเลยลูก
Communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from
อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับตอนนี้นะ
อันนี้ก๊อฟส่งเต้าหู้มาอันนี้เอาไปแต่งที่บ้าน
จะบินไหม ไหนลองดูซิจะบินไหม ค่อยๆนะ โอ้ยบินเลยอ่ะ โอ้โคตรแรงอ่ะเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโคตรแรงโคตรแรงอ่ะ โคตรแรงเลยอ่ะ มันแรงไปเลยอ่ะ ความโคตรแรงอ่ะ ไปแล้ว อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ปากนี่
ครับสรุปว่าเป็นไงแรงขึ้นไหม
แรง แรง แรงเมื่อกี้บินออกนอกรางเลย
โคตรแรงอ่ะ เออบินเลยอ่ะอีกสักรอบได้ไหมให้พี่ก็ดูอีกรอบได้ไหม
เลี้ยวโค้งปุ๊บอู้ แรงมากเลยเนาะ
เนาะนี่แค่เขาบอกว่าตัวเบาสุดนะ แล้วถ้าตัวแรงกว่านี้
แรงกว่านี้ถ้าเกิดชนทีคือผมเนี่ย
คือมอเตอร์เก่าที่น้องโฟนเล่นเขาเปิดแล้วเขาให้วิ่งอย่างเงี้ยจนแบตหมดนะครับมอเตอร์มันเลยพังเร็วนะจริงๆอ่ะเขาเล่นแค่ประมาณ 3-4 รอบแล้วเขาก็พักแล้ว
เขาให้วิ่งอยู่แค่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เก็บ
เราลองใหม่ลองใหม่ โอ้โห โอ้แรงเลยนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้ ครับสรุปว่าแรงแรงมากนะหลุดรางไป 2 รอบแล้วอ่ะนะครับนี่นะใครที่เริ่มเล่นมาใหม่ๆนะใช้มอเตอร์ดำไปก่อนก็ได้นะแรงมากนะครับเป็นไงชอบไหม
ทะลุนรก อันนี้เพิ่งไปแต่งใหม่
แรงรถพังก็เพราะตอนนี้แหละนะ โอเคครับนี่ก็เป็นรีวิวมอเตอร์ดำนะครับนี่นะ Atomic-Tuned 2 Motor นะครับ Atomic-Tuned 2 Motor นะตัวนี้นะแต่นี่ของเดิมนะของที่ใส่ไปก็คือตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแล้ว
อันนี้ก๊อป86มาข้างหลังหน่อยเอาติ๊กเกอร์มาติดเอง
แต่งนะแต่งโอเคล่ะก็สำหรับคลิปนี้
บ๊ายบายกับน้องฟัวก็
ขอลาไปกันนะครับบ๊ายบา
ต้อง บ๊ายบาย
ย
From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when